เออเอาเจเอาขึ้นสูงเลยเอ้ยระวัง ต้องไปหาฝากล่องมาถึงจะดี เอากล่องขึ้น
อย่าไปคิดเสียใจคนดีดอกไม้นี้อยู่ที่ใดก็งดงามจะเป็นดอกไม้ที่วางในแจกันหรือเป็นดอกไม้อยู่ข้างทางก็ดี เพราะสุดท้ายมันก็คือดอกไม้ที่ใครต่อใครเฝ้าหวังเพื่อเชยชมแต่คุณค่าของมันจะเพิ่มขึ้นลดลง ก็อยู่ณตรงที่มันเติบโต ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจะเป็นดังใจให้เราได้ทุกที อย่างคนนั้นบอกว่าสิ่งนี้ดี หรือมันอาจดีแค่เพียงเขาเอง ถ้าอย่างนั้นอย่าได้ไปคิดว่าในชีวิตจะต้องมีที่ดีที่สุด เพราะคำว่าดีที่สุดแต่ละคนมันอยู่ที่ใจของตน
วันที่เนินนางพญา ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของ
มาไม่ทัน หกโมงพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วนี่หกโมงสิบเอ็ดนาที
อย่างดอกไม้ข้างทาง
สงสัย ต้องหาโอกาสแก้ตัวกันใหม่แล้ว
หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย
ก็สวยนะ นี่มาดูวิวตอน
ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา
เห็นได้เห็นได้ นี่ขึ้นไปบนเนินนู้นนะ
บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา
ขึ้นทางนู้นระวังรถนะลูก
ก่อนเคยคิดว่าตัวเองไม่ได้ระดูสมบูรณ์เหมือนใครใคร
ชมวิวนางพญานะ
แต่มาวันนี้ก็เพิ่งเข้าใจ
ที่เจดีย์กลางน้ำ
ไม่มีใครไหนจะถูกใจคนทั้งโลก
นะฮะ
อย่างดอกไม้ ที่ราคาแพงก็เหี่ยวเฉาถูกแมลงกัดกินได้เหมือนกัน
แล้วจุดชมวิว จุดชมวิวนางพญามีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก
หรือเป็นดอกไม้อยู่บนภูเขาสูงชัน
ดูแล้วสวยนะ
พอผ่านนานวันก็ร่วงโรยลงสู่พื้น
จุดชมวิว
บางสิ่งนั้นฉันเคยว่าดีพอผ่านนานปีก็มีอื่นใดมาทดแทน อย่างคนเราวันนี้สวยงามสุดแสน กลับเปลี่ยนแปลงเมื่อสู่วัยชรา คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา บางครั้งจะดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา
คุณค่าของแต่ละอย่างอยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวยเมื่อคนมองมา บางครั้งก็ดูไร้ค่า ถ้าที่แห่งนั้นไม่ควรคู่เรา จึงเป็นคำถามมานานแสนนานว่าใครกันนะที่สวยงามเลิศ แต่สุดท้ายจงจำไว้เถิด คนเราทั้งหมดงามเลิศเท่ากัน บางคนนั้นก็สวยงามจากใจ บางคนใช้คำพูดให้สวยงาม บางคนมีรูปร่างที่งดงาม สุดท้ายก็ตามอยู่ที่ใครจะเข้าใจ
เพราะชีวิตมันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควร เข็มนาฬิกาไม่เคยหมุน อย่าแปรปรวนกับคำพูดของคน
ไปแล้วจุดชมวิวนางพญา
เพราะสุดท้ายนานา
เราไปดูที่อื่นต่อ ไปเจดีย์กลางน้ำเนินนางพญา
ไม่ได้เกิดมา ฉันจะเป็น
ตรงเนินนี้ มีกิจกรรมที่น่าสนใจ ก็คือ เอาฝากล่อง มาถลายลงมาบนเนินจากเนินนี้ได้กันนะ สวยดี เด็กๆจะชอบเล่นกัน ถ้าเอา <laughs> ถ้าเอาฝากล่องมาคงดี จะได้ถลายลงมาแทน <laughs> นี่ของจริงว่ะ <laughs> ไม่เอาด้วยเหรอ <laughs> ไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจ <laughs> สไลเดอร์บันได ไม้ไม้ไม้เลื่อน ไปไปไป <laughs> ไม่ชอบอีกเอาสนุก อืม มิ้นใส่กระโปรงมาเลยเลื่อนไม่ได้นะ อยากเล่นอยู่ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาแต่เล่นไม่ได้ <laughs> เออ เอ้า เจเอาขึ้นสูงเลย เอ้ยระวัง ต้องไปหาฝากล่องมาถึงจะดี เอากล่องอ่ะ อืม